สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครเว็บเทรด Kucoin นะครับผมซึ่งเว็บเทรดเนี้ยจะมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกับเว็บเทรดใหญ่ๆอย่างเช่น Binance นะครับผมซึ่งลักษณะเด่นของเว็บเทรดนี้ก็คือจะมีพวกบอทนะครับผมบอทพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่บอทที่สำหรับแบบ เป็นการแบบอัลกอริทึมเพื่อมาเทรดนะเป็นการบอทพวกนี้จะเป็นการหาช่องว่างของตลาดนะครับผมอย่างเช่น Spot Grid นะครับผมหรือว่า DCA อย่างเงี้ยหรือว่า Smart Rebalance นะครับผม ซึ่งในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็จะทำการลองให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่า บอทพวกนี้มันหาช่องว่างของตลาดยังไงนะครับผม แล้วก็อาศัยความได้เปรียบของตรงนั้นนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครก่อนนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมให้ เข้าไปที่หน้าของ Sign up นะครับผมเมื่อกี้ ไม่ได้ชี้เพื่อนๆดูนะครับผม อันนี้ครับ Sign up นะฮะ กดตรงนี้ครับผม มุมบนขวามือ โอเค อย่างแรกเนี่ยเขาก็จะให้เลือกว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าอีเมลนะครับผม ซึ่งคราวนี้ผมมีอีเมลอยู่แล้ว ผมก็เลยจะใช้อีเมลนะครับผม ก็ใช้อีเมลเดียวกับคลิปที่แล้วนะครับ โอเค ก็กด send code ก่อนนะครับผม เมื่อกด send code แล้วเขาก็จะถามว่าคุณเป็นบอทหรือเปล่านะ เพื่อป้องกันการสแปมของเว็บไซต์นะครับผม ลองที่เรียกบัส บางทีรูปมันก็มองไม่ค่อยชัดนะครับผม ตอนนี้ก็ส่งมาแล้วนะ เราก็รอที่อีเมลเรา ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ทำการขอไปหนึ่งทีนะครับผม ซึ่งวิธีการขอเนี่ย อันนี้ด้วยความที่ผมขอมาหนึ่งทีแล้ว มันก็เลยเป็นno reply 2 ตรงนี้นะครับผม ก็คือไม่ต้องตอบกลับ 2 ก็ อีเมลนี้เป็นอีเมลบอทนะครับ เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องตอบกลับนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เจอนะครับ ว่าอีเมลส่งมาเนี่ยให้กดมาที่อีเมลทั้งหมดหรือว่าจดหมายขยะนะครับผม ซึ่งผมจะกดไปที่อีเมลทั้งหมด โอเค แล้วกดเข้าไปใน Kucoin นะครับ อันนี้ก็คืออีเมลที่เขาส่งมาล่าสุดนะครับผม โอเคกด copy แล้วก็ไปวาง คราวนี้ผมก็จะกรอกรหัสผ่านนะ อันนี้เป็นรหัสผ่านที่ คอมพิวเตอร์มันgenerate ขึ้นมานะ มันไม่เกี่ยว อันนี้ผมจะกดยกเลิก โอเค อันนี้เป็นรหัสที่ผมต้องการใช้จริงๆนะครับ ส่วนaffiliate code เนี่ย เดี๋ยวก็จะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่ต้องการสมัครเนี่ยก็สามารถกรอก affiliate code ได้นะครับ เป็นโค้ดแนะนำนะครับผม ก็ตัวอย่างอย่างของผมเนี่ยมันเป็นการ สมัครแบบ ไม่ได้ใช้งานจริงครับ ไม่ต้องการโบนัสอะไรครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องกรอกนะครับผม ก็กด sign up ได้เลยครับ อ้าว พอดีผมก๊อปมายังไม่ได้ก๊อปมานะผมจะก๊อปอีกทีนึง อันนี้เป็นของเก่านะครับผมตัวเลข155นี่ของจริงนะครับ โอเคสมัครแล้วผมก็บันทึกไว้ก่อนอันนี้สำหรับผมนี่มาถึงเนี่ยเขาก็จะให้กรอกในส่วนของ fast trade แล้วก็ deposit นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกการแนะนำของเขานะครับ ส่วนที่เราต้องโฟกัสจริงๆ ก็คือส่วนของการ KYC นะครับผม การ KYC จะทำให้เราสามารถถอนเงินอะไรพวกนี้ได้นะครับผม อันเนี้ย แนะนำให้เพื่อนๆมาใส่ครบนะครับผมไอ้พวกที่มันเป็น wristband ต่างๆนะครับผม อย่างเช่น phone Google Verify นะครับผมหรือไม่ก็จะเป็น Trading Password นะครับผมเวลาเราเทรดก็ต้องกรอก password อะไรประมาณนี้ครับ เราจะไปดูกันที่หัวข้อของ KYC นะครับ อันนี้อย่างแรกนะครับผมเขาก็จะบอกว่าเราจะสามารถถอนเงินได้สูงสุดถึง5 Bitcoin นะครับ แล้วก็ leverage ของ future ได้สูงสุดถึง 100 แล้วก็ daily trading เนี่ย limit เนี่ย ก็จะอยู่ที่ 1,400 USD นะครับผม Fiat to Crypto limit โอเคแล้วก็กด start verify ได้เลยครับ เลือก ตัวนี้ผมก็จะกรอกไป โอเค แล้วส่วนนี้ผมจะขอ skip ไปนะ โอเคครับผม เมื่อกี้มีปัญหาทางด้านไฟล์นิดนึงนะครับผม หลังจากคลิปนั้นเนี่ยผมได้ทำการกด submit มาแล้วครับผมก็จะมาโผล่ในหน้าของ หน้านี้ครับ ซึ่งถ้าเกิด เพื่อนๆกดแล้วไม่ไปหน้านั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมีปัญหาอะไรนะครับผมก็แนะนำว่าให้กดมาที่ KYC verification อีกทีหนึ่งนะครับผม กดมาก็ไม่ต่างกันนะครับก็แค่เป็น connect to benefit นะครับผมก็กดเข้าไปเนี่ย ในส่วนนี้เขาก็จะให้เราอัปโหลดรูปหน้าบัตรประชาชนกับรูปหลังบัตรประชาชนนะครับผมไอ้ส่วนที่เป็นใจความสำคัญจริงๆเนี่ยก็คือ ส่วนอันนี้นะครับผม อันนี้เขาบอกว่าให้เราเซ็นชื่อก็คือชื่อนามสกุลของเรานะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ใส่โค้ดตัวนี้ลงไปนะครับผม แล้วก็ใส่ today date นะฮะว่าก็คือวันนี้นะครับผมระบบก็จะอัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็จะเช็คจากวันที่เราอัปโหลดนะครับผม ซึ่งตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้แนะนำว่าต้องทำให้ถูกต้องนะครับ ต้องมีบัตรประชาชน แล้วก็ต้องมีสิ่งที่เราเขียนไว้ในเอกสารนะครับ แล้วก็อัปโหลด 3 รูป ถ้าเกิดใครขี้เกียจอัพไฟล์มาในคอมนะครับผมก็แนะนำว่าให้ไปโหลดแอป Kucoin มาแล้วล็อกอินเข้าไปในแอปนะครับผมแล้วทำการกดสแกน QR code ตรงนี้ มันก็จะขึ้นให้เราแบบหน้านี้เลยนะครับผม โอเค หลังจากที่เรา KYC เสร็จสิ้นนะครับผมก็ จะมาในส่วนของเรื่อง Security นะครับผมก็ควรจะต้องมี password ที่ค่อนข้างมีความ สุ่มได้ยากนะครับผมแล้วก็มี Google Verification นะครับผมเพื่อป้องกันการก็คือเป็นเหมือนการส่ง OTP นะครับผมซึ่งมือถือเนี่ยก็จะมีละ แต่สำหรับใครขี้เกียจรอ OTP ก็แนะนำให้ใช้ Google นะจะเร็วกว่านะครับผมส่วนอีเมลก็ต้องมาใส่ด้วยนะครับผมบางคนก็อาจจะสมัครจากเบอร์โทรก็ควรจะต้องใส่ให้หมดนะครับ ส่วนนี้เป็นtrading password นะครับผมก็คือ เป็นพวกการขอ API ดาวน์โหลดอะไรพวกนี้ผมก็ต้องจำเป็นจะต้องกรอกอันนี้นะครับผมกรอก trading password สำหรับใครที่ใช้ API หรือต้องการถอนเงินนะครับผมก็ควรจะต้องใส่รหัสนี้ไปด้วย ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นการadvance ขึ้นแล้วป้องกันบัญชีแบบ advance นะครับผมพวกนี้ก็จะเป็นให้เซตคำสั่ง ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีไฟล์อะไรส่งมาเนี่ยต้องขึ้นคำอะไรที่เราเซตไว้ประมาณนี้ครับ พวกที่ทำการ ส่งไฟล์ phishing มาจะไม่มีทางรู้หรอกครับว่าเราเซตอะไรไว้ ยกเว้นแต่ว่าข้อมูลเว็บไซต์หลุดทางเว็บนะฮะอันนี้ก็ยังไงก็ไม่รอดนะครับ โอเค ต่อไปก็ login to safe phrase นะครับผม ส่วนนี้ผมยังไม่เคยลองใช้นะครับ ยังไม่เข้าใจ อันนี้ก็ค่อนข้าง advance แล้วผมไม่ค่อยรู้จักแล้วไอ้พวกอันนี้ส่วนใหญ่ก็ ค่อนข้างจะยากนิดนึงอะส่วนข้างบนเนี่ยถ้าเกิดทำให้ครบเนี่ยก็ปลอดภัยได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับผมก็อย่าไปกรอกเว็บไซต์อะไรที่เป็นการดักรหัสนะครับผมก็มีความปลอดภัย โอเค ต่อมาในคลิปต่อไปนะครับผมก็จะทำการสอนในส่วนของการใช้บอทแล้วก็การหาช่องว่างของตลาดเพื่อที่เราจะได้กำไรมากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย ไม่ได้เยอะอะไรมากครับ ประมาณ 3-4% แต่ว่าได้เรื่อยๆนะ ถ้าเกิดเราเข้าใจหลักการทำงานของมันนะครับผม คราวนี้ก็ใครที่ต้องการจะสมัครเว็บเทรด Kucoin นะผมก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับผม เพื่อรับรางวัลต่างๆนะครับ ส่วนใครที่กดผ่านลิงก์และสมัครนะครับผมก็จะมีในส่วนของของรางวัลอะไรมากมายนะครับผมก็สามารถลองมากดกันได้นะครับเขาก็จะมีกฎเขียนอยู่ว่าทำยังไงถึงจะเปิดไอ้กล่องนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเพิ่งสมัครนะ แล้วก็ในส่วนของ future เนี่ย ถ้าเกิดเราสมัครนะครับผม มันก็จะมีในส่วนของ voucher นะครับ100ก็จะต้องมีเงื่อนไขอีกนะครับผม แต่เงื่อนไขเนี่ยก็ได้ไม่ถึง100นะครับผม <laughs> เพราะว่าเงื่อนไขกว่าจะถึง100เนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับ จำไม่ได้แล้วว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ได้นะครับ ได้เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์สมัครไว้ข้างล่างนะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ